พี่น้องเฮามาตัดผักจ้ะกับหลานน้อยก่อนไปโรงเรียน วันนี้เฮ็ดข้าวปุ้นกินจ้ะ ตัดผักไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง กะสิแกะใบมันออกก่อนจ้ะ เอาไปให้กระต่าย แหนงมันกะสิขึ้นมาใหม่พี่น้อง ตัดเอาตั้งแต่ที่มันเป็นหัวจ้ะ กะหล่ำในกระถางพันธุ์หนักพี่น้อง หัวหนักดีขนาดจ้ะ หัวบ่ใหญ่อยู่แต่ว่าหนักดี กลิ่นบ่แฮง กลิ่นบ่ฉุนจ้ะ มื้อนี้ตัดสี่หัวพี่น้อง เอาแต่พอกินในครอบครัวเฮานี่ล่ะจ้ะ ใช้เวลาปลูกอยู่ 3 เดือนพี่น้อง 3 เดือนจ้ะ มันจั่งค่อยห่อให้ อากาศบ่ค่อยหนาวจ้ะ กำลังสิเริ่มมาหนาวช่วงเดือนธันวานี่จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีปลูก วิธีปรุงดินจ้ะ รอบนี้สิใช้เป็นขี้เลื่อยพี่น้อง ขี้เลื่อยผสมกับหน้าดินสองอย่างจ้ะ ก็สิปลูกไว้เป็นรุ่นๆ จ้ะ จั่งสิได้มีกินไปต่อเนื่อง ถ้าใส่ตั้งแต่หน้าดินธรรมดามันกะดินมันสิแน่นจ้ะ ต้องหาแนวผสมนำ เป็นใบไม้แห้งก็ได้ หรือว่าเป็นต้นกล้วยสับๆ ก็ได้จ้ะ มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะพี่น้อง มีแกลบดำแกลบดิบก็ใส่ได้จ้ะ ปลูกง่ายๆ จ้ะ ต้นกล้าบ่ใหญ่ก็บ่ได้นอน คือตอนที่ปลูกช่วงแรกจ้ะ ปลูกแนวตั้งเลย รดน้ำให้ ถ้าอากาศร้อนๆ ก็เช้าแลงอยู่จ้ะ ถ้ามื้อใดบ่ร้อนก็รดเทื่อเดียวจ้ะ ปลูกติดแล้วจัก 3-4 มื้อ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ก็เริ่มให้ปุ๋ยเลย ถ้าให้ช้าเพิ่นสิรั้งพี่น้อง เพิ่นสิใหญ่ช้าจ้ะ นี่ได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะนี่ ก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้ว เป็นขี้หนูเด้อจ้ะ ขี้หนูกระถางละ 1 กำมือ ก็ฉีดน้ำหมักไล่เพลี้ยให้ 5 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง 3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้จ้ะ สังเกตเอา ยามกลางคืนก็ไต้ไฟเบิ่งบ้งเอาจ้ะ แมงบ้งก็ต้องไต่เอา แต่ว่าเพลี้ยก็ใส่น้ำหมักไล่เอาจ้ะ อันนี้ได้เดือนหนึ่งจ้ะนี่ เดือนหนึ่งผ่านไป ปุ๋ยก็ให้สม่ำเสมอจ้ะ อาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละกำมือจ้ะ ปุ๋ยเป็นขี้หนู อันนี้ 2 เดือนแล้วจ้ะ รุ่นนี้ 2 เดือน ถ้าปลูกถืกช่วงอากาศหนาวนี่ก็บ่ถึง 3 เดือนก็ห่อจ้ะ รุ่นนี้ 3 เดือนจ้ะ เริ่มห่อแล้ว ที่น้องธันวาตัดให้เบิ่ง ก็ลองปลูกเบิ่งจ้ะ เพราะว่ามันถืกช่วงหน้าหนาวพอดีจ้ะ 3 เดือนได้กินแน่นอนจ้ะ แล้วก็สิได้กินแหนงไปฮอดพู้นละ เดือนเมษาพฤษภาพู้นละจ้ะ ตัดออกแล้วก็กินแหนงมันต่อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า